ก็จะเป็นวังนาคีหนองทิดแก้วครับ พาไปชมวังนาคีกันนะครับ เป็นบรรยากาศนะครับ เป็นวังนาคี โอ้ นมัสการครับ
สาธุสาธุ
ครับกำลังปรับปรุงเหรอครับ
กำลังตกแต่ง
อ๋อ ตกแต่งให้สวย
ให้สดชื่นขึ้นให้ดู
อ๋อ
ร่มรื่นสวยงามขึ้นเอาไว้ตรงนี้ลูก
อ๋อครับผม อ๋อนี่กำลังปรับ ภูมิทัศน์เนาะ
ใช่ใช่
อ๋อแล้วขอเที่ยวชมก่อน
ได้ลูก
ครับผมสาธุครับ วัง
ไอ้ต้นนี้มันจะลวกตรงนี้
นาคี
ไม่ได้ไปตรงนี้ตายเลย
หลวงทิดแก้วครับ นี่ ใครไม่เคยมานะครับก็มากราบขอพรได้นะครับ ปู่ กาลนาคราชนะครับนี่ ก็จะเป็นถ้ำ นี่ก็จะ คาถา ขอพรครับนี่ เลยครับ นี่ก็จะเป็น คาถาบูชาหลวงพ่อนาคเศรษฐีครับ ก็จะมีระฆังนะครับ ตีเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ภายในถ้ำนะครับ ด้านหน้าก็จะมีสระ น้ำนะครับ นี่สวยงามเลยนะครับถ้ำขุมทรัพย์ นาคเศรษฐีครับ พาชมบรรยากาศครับตอนนี้ก็กำลังปรับปรุงนะครับ กำลัง ทำสี นะครับ พ่นสี ตอนนี้เราอยู่ที่ เมืองบาดาลนะครับ วัด อะไรนะ ศรีสมบูรณ์รัตนารามนะครับ ใครไม่เคยมาก็แวะนะครับเชิญแวะมาชมมาเที่ยวชมนะครับ นี่กระทงเตรียมไว้นะครับ น่าจะมีงานวันลอยกระทงนะครับ บรรยากาศอยู่ที่วัดศรีสมบูรณ์รัตนารามนะครับ